เราเริ่มละหมาดตะเราะเวห์มาตั้งแต่ วันจันทร์นะครับถึงวันนี้ก็11 10คืนด้วยกัน ผมมีนักเรียนลูกศิษย์มาสลับเปลี่ยนกันเป็นละหมาดการนำตะเราะเวห์นะครับ พี่น้องก็จะสังเกตเห็นว่ามีนักเรียนบางท่าน ที่เป็นนำหน้าที่เป็นอิหม่ามเนี่ย ไม่ได้อ่านกุนูต แล้วก็ยืนรวด3แล้วก็อัดเลย แต่พอเปลี่ยนคน อิหม่ามเป็นเองอิหม่ามก็ละหมาดอีกแบบหนึ่ง พี่น้องหลายท่านอาจจะ เข้าใจ หลายท่านอาจจะงง นะครับก็จะได้ เรียนให้พี่น้องได้ทราบว่า กุนูตในวิเตรนั้น นะครับกุนูตนะฮะ กุนูตนี่มีอยู่สองอย่างด้วยกัน กุนูตนาวาซิลก็คือ ดูอากุนูตอันเนื่องจากมีภัยพิบัติอันรุนแรง ซึ่งท่านรอซูลเคยขอนานถึง1 เดือนแต่ว่าท่านรอซูล ขอในละหมาด5 เวลาอันเนื่องจากนักท่องจำอัลกุรอานถูกกุฟาร์ได้ฆ่าไป70 คนคนที่ท่องกุรอานเนี่ย ถูกกุฟาร์สังหารไป70 คนท่านรอซูลเสียใจมาก เลยขอดุอากุนูตต่ออัลลอฮ์ นะครับ อันนี้เป็นกุนูตเขาเรียกกุนูตนาวาซิลเมื่อมีภัยพิบัติอันรุนแรง กุนูตในวิเตรก็คือกุนูตใน ละหมาดวิเตรละหมาดที่เป็นจำนวนขี้เนี่ยนะครับ อุลามะส่วนใหญ่นะครับ มีทัศนะว่า ในวิเตรมีกุนูตเพราะท่านรอซูลเคยอ่าน เป็นสำนวนที่ท่านรอซูลเคยสอน หลานของท่านก็คือท่านอิหม่ามฮุเซนซึ่งเป็นลูกของท่านหญิงฟาติมะห์ อัลลอฮุมมะฮดินามะฮดินีฟีมันฮะดัยวะอาฟินีฟีมันอาฟัย ต้นนี้นะเป็นกุนูต แล้วก็ บรรดาอุลามะบอกว่า อ่านได้ทั้งปีหมายความว่าทุกครั้งที่ ท่านละหมาดวิเตรก็อ่านได้เลย ไม่ว่าจะนอกรอมฎอนหรือในรอมฎอนถ้าเป็นวิเตรก็ละกะอัตสุดท้ายเงยจากรุกัวนี้ให้อ่านเลยทั้งปี แต่สำหรับในค่ำคืนเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ ท่านอิหม่ามชาฟีอี จะอ่าน ครึ่งหลังของรอมฎอนเท่านั้น คือคืน1คืน2คืน3เนี่ยท่านจะไม่อ่านกุนูตแต่ท่านจะอ่านคืนที่15ไปจนกระทั่งถึงสุดท้ายอ่านกุนูต แต่อุลามะจุมฮูรบอกว่าอ่านได้ตลอดตั้งแต่ที่1ถึง30ทั้งปีเลยไม่ว่าจะเป็นรอมฎอนหรือไม่รอมฎอนหรือละหมาดตะฮัจญุด ที่มีวิเตสที่บ้านเราก็อ่านกุนูตได้นะครับ ตอนนี้ ประเด็นก็คือว่า ถ้าจะไม่อ่านได้ไหม ก็ได้เพราะกุนูตเป็นซุนนะห์ไม่ได้เป็นเรื่องบังคับหรือวาญิบฉะนั้นถ้าเราไปเจอ คนละหมาดวิเตร3 รอกาตเขาไม่มีกุนูตก็ถือว่าการละหมาดซอฮีฮ์ถูกต้องใช้ได้ ถ้าอ่านก็อัลฮัมดุลิลลาห์ถูกต้องใช้ได้ นะครับแล้วก็อุลามะ อนุญาตให้เติมดุอาไปได้ดุอาอะไรที่เราอยากจะได้เป็นส่วนตัว นะครับเกี่ยวกับภาพรวมของสังคมที่เกิดความเสียหายเราก็ขอได้เอาไปขอในกุนูตอย่างที่มักกะเขาขอกันร่วม20 นาที นะครับ ทีนี้เมื่ออ่านดุอากุนูตแล้ว ต้องยกมือไหม ต้องยกมือไหมนะครับ ก็มีซุนนะห์ จากการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลาย ก็ให้มีการยกมือในดุอากุนูตด้วย แล้วยกมือแล้วอ่านจบแล้วจะเอาไปไว้ตรงไหน จะเอาลงเลยหรือว่าจะลูบหน้า ก็มีปัญหาอีก บรรดาซอฮาบะห์บางท่านนะครับ ก็ลูบหน้า บางท่านก็ไม่ได้ลูบ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของการอนุญาตเปิดกว้าง นะครับแต่ถ้าท่านจะไม่ลูบหน้าก็ ตรงนั้นถือว่าเป็นการกระทำตามแบบท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์บางท่านดีที่สุดแต่ท่านจะลูบหน้าก็ไม่เป็นไร ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องให้เกิดความเข้าใจเผื่อไปเจอที่ไหนแล้วก็เห็นเขาทำไม่เหมือนเรา ก็อย่าไปคิดว่าอันนู้นผิดอันนี้ถูกทุกอย่างเป็นเรื่องเปิดกว้างสามารถที่จะ ปฏิบัติได้โดยมีพื้นฐาน รูปแบบ รองรับอยู่แล้วนะครับก็ฝากให้พี่น้องที่เกิดความเข้าใจเพราะว่าเรื่องอิบาดัตเนี่ยถ้าเราปฏิบัติแล้วเราก็ มีความเข้าใจในสักระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความขุชัวขึ้น ในการปฏิบัติของเรานะครับก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องนะครับวันนี้เจ้าภาพคือฮัจญีอับดุลเราะห์มานชัยธารีนะฮะท่านชอบทานข้าวต้มวันนี้ก็ทำข้าวต้มเครื่องไว้ให้นะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับท้ายสุดขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมละหมาดตะเราะเวห์โดยพร้อมเพรียงกันและขอเรียนเชิญรับทานอาหารพร้อมเพรียงกันนะครับขอบคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์